สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาติดตามข่าวสารของนักตบสาวไทยของเรากันนะครับซึ่งต้องขอบคุณข้อมูลนี้จากช่องของคุณดิดด้วยนะครับที่ล่าสุดได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าจะมีนักตบสาวไทยของเราทั้งหมด 8 คนที่ได้มีการส่งชื่อเพื่อคัดไปเล่นในลีกเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วครับสาวไทยของเราถือว่าเป็นชาติจากเอเชียที่ส่งรายชื่อไปมากที่สุดนะครับถึง 8 คนเลยทีเดียวซึ่งการคัดของลีกเกาหลีใต้นี้ก็จะมีทั้งหมด 8 ทีมนะครับแล้วแต่ละทีมก็จะต้องมีนักกีฬาจากเอเชียอย่างน้อยทีมละ 1 คนครับโดยคัดจากแต่ละชาติที่มีการส่งรายชื่อไปครับฟังแบบนี้แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้หนักๆเลยนะครับสำหรับสาวไทยของเราที่สนใจอยากไปโลดเล่นในลีกเกาหลีใต้แล้วก็ได้มีการส่งรายชื่อไปแล้วขอเป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยของเราทุกคนครับขอให้ปังๆนะครับคัดผ่านซึ่งการคัดในรอบนี้จะไม่มีการบินไปคัดที่เกาหลีใต้นะครับแต่จะเป็นการส่งสถิติหรือว่าวิดีโอการเล่นต่างๆไปให้แทนนะครับแล้วก็จะมีการคัดกันก็สู้ๆนะครับสาวไทยทุกคนขอให้ปังๆครับ